สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ อาจารย์สุลต่านในร้อยดาวกระทบดวงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็คือเราจะไปดูดวงของชาว สิบสอง ราศีกันนะครับ แต่ราศีที่ผมจะกล่าวถึงในที่นี้ก็คือผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีกันนั่นเองนะครับ วาสนาของผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีกันนั้นนะครับ ดาวพระราหูนะครับได้โคจรทับณจุดเกิดของท่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับทำเอาชาวราศีนี้ต้องปั่นป่วนเป็นตามๆกันนะครับ หลายๆท่านก็โดนคดีความนะครับ การถูกโกงนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้เคราะห์กรรมยังไม่สิ้น ท่านต้องระวังอยู่ ศัตรูนะครับ ไม่ว่าจะตามที่ต่างๆนะครับ มีโอกาสที่จะถาโถมเข้ามาในชีวิตของท่าน เพราะว่าดาวพระราหูนั้นได้นำความหมายของเรือนอริเข้ามาด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ท่านยังดีก็คือว่าท่านมีดาวผู้ใหญ่ที่เมตตาและก็รักใคร่อยู่ที่ภพลาภะส่งเสริมสนับสนุนท่านเป็นอย่างดี ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้หากหมายถึงคนในครอบครัวนับว่าต้องฉลกด้วยนะครับ เขาจะช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดีเลยนะครับ วาสนาในเรื่องของการเงินของผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีกันนั้นนะครับ การเงินนับว่าดีประสบความสำเร็จและมีโชคลาภนะครับ แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังเลยก็คือเรื่องของการถูกโกงนั่นเอง เพราะว่าดาวพระราหูนั้นยังทับณจุดเกิดของท่านอยู่นะครับ แนะนำให้เข้าหาคนในครอบครัวของท่านไว้ เพราะเขาทั้งหลายนั้นจะคอยสนับสนุนช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดีนะครับ การเงินต้องระวังนิดนึงจะสะดุดในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองครับ วาสนาในเรื่องของการงานนั้นนับว่ายังดีอยู่ เพราะว่าดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวของความสำเร็จยังให้โชคให้คุณนะครับ ส่งเสริมท่านอยู่ในภพลาภะอยู่นะครับ จะทำอะไรมีโอกาสสำเร็จ แต่ระวังตอนปลายปีนะครับ เช่นเลยกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ไปแล้วนะครับ อาจจะต้องทำอะไรใจเย็นๆหน่อยและเบาหน่อยนะครับ เพราะว่าความสำเร็จนั้นตอนนั้นจะเริ่มเบาบางลงไปนะครับ วาสนาในเรื่องของการงานนะครับ หากใครที่ทำงานประจำอยู่ ต้องระวังเรื่องการถูกกลั่นแกล้ง ถูกใส่ร้ายป้ายสี บางทีเพื่อนสังคมรอบข้างไม่ดีมีแต่คนอิจฉา แต่ว่ายังดีนะครับที่ว่าเจ้านายยังเมตตาและสนับสนุนท่านเป็นอย่างดีนั่นเองสำหรับเรื่องความรักของผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีกันนั้นนะครับ ท่านจะมีคนเข้ามาในชีวิตของท่านเยอะ มีคนเข้ามาให้ท่านเลือกไม่ขาดสาย แต่โดยมากต้องระวังระวังจะเจอคู่เทียมนะครับสำหรับเรื่องความรักที่ต้องระวังก็คือในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไปแล้วนะครับ ดาวเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองจะโคจรเข้าภพวินาศ จะเป็นเหตุทำให้หลายๆท่านนั้นมีโอกาสที่จะห่างเหินจากคนรัก ความรักจากที่เคยดีอยู่ มีโอกาสที่จะพลิกล็อกเอาง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เจอคู่แท้และหวังจะเจอคู่แท้นะครับ เนื้อคู่ของท่านมีโอกาสจะโคจรเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือไม่ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ หากใครที่สนใจติดต่อดูดวงกับผมอาจารย์สุลต่านนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก สาม สาม ศูนย์ แปด นะครับ พยากรณ์อยู่ที่ ห้าร้อย บาท และท่านจะพบคำทำนายแบบที่ท่านนั้นไม่ควรพลาดเลยครับ